สระว่ายน้ำร้าง พิมพ์ นักถ่ายภาพเดินเข้าไปในสระว่ายน้ำร้างของโรงแรมเก่าที่ปิดกิจการมา10 ปี น้ำในสระสีเขียวขุ่นปกคลุมไปด้วยใบไม้เน่าและสาหร่าย กลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นมาจากผิวน้ำผสมกับกลิ่นคลอรีนที่หมดฤทธิ์ เธอตั้งกล้องเพื่อถ่ายภาพบรรยากาศที่รกร้าง แต่เมื่อมองผ่านช่องมองกล้อง เธอเห็นแผลใสขาวๆบางอย่างลอยใต้ผิวน้ำ ตัวใหญ่ผิดปกติ เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เหมือนคนที่กำลังแหวกว่าย พิมพ์หยุดถ่ายภาพ มองลงไปในสระโดยตรง แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากน้ำขุ่นและขยะ เธอกลับไปมองผ่านกล้องอีกครั้ง สิ่งนั้นยังคงอยู่ที่เดิม แล้วกำลังว่ายขึ้นมาสู่ผิวน้ำ ผิวน้ำเริ่มเป็นระลอก น้ำสีเขียวขุ่นแยกออกเป็นวง แล้วหัวของใครบางคนโผล่ขึ้นมา หัวที่ผิวหนังเป็นแผลเปลือยยุ่ย เนื้อหนังหลุดออกมาเป็นเศษๆปนเปื้อนกับสาหร่ายสีเขียว ผู้หญิงในสระค่อยๆลุกขึ้นยืน น้ำสูงแค่เอว แต่ตัวเธอสูงผิดปกติ แขนยาวเกินธรรมดา ใบหน้าบวม ผิวหนังซีดขาวเหมือนศพที่แช่น้ำมานาน ดวงตาข้างหนึ่งถลนออกมาแขวนห้อยที่แก้ม ส่วนดวงตาอีกข้างเหลือแต่เบ้าที่มีหนอนสีขาวคลานออกมา เลือดสดเริ่มไหลออกมาจากดวงตาที่ถลน หยดลงในน้ำสระกระจายเป็นเส้นสีแดงเข้มในน้ำเขียวขุ่นกลิ่นคาวเหม็นแรงขึ้น จนพิมพ์ต้องใช้มือปิดจมูก ผู้หญิงในสระเริ่มเดินขึ้นมาตามบันไดสระเท้าเปล่าที่บวมและเป็นสีม่วงดำ ฝีเท้าแต่ละก้าวทิ้งรอยน้ำและเลือดบนพื้นกระเบื้อง เสียงน้ำหยดจากร่างกายที่เปียกชื้น ปากของเธอเปิดออกกว้าง เผยให้เห็นลิ้นที่เป็นสีดำและฟันที่หักเสียหาย น้ำสีเขียวเหม็นไหลออกมาจากปาก ผสมกับเลือดและสิ่งแปลกๆที่ดูเหมือนเศษเนื้อ เสียงกรีดร้องดังออกมาจากลำคอที่บวม เสียงที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เสียงของคนที่จมน้ำตายแล้วพยายามจะหายใจ เสียงที่ทำให้น้ำในสระเป็นระลอกรุนแรงขึ้น พิมพ์ถอยหลังไปชนเก้าอี้พลาสติกเก่า กล้องหล่นจากมือลงพื้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ผู้หญิงในสระเดินเข้ามาใกล้ มือที่บวมและเป็นสีม่วงเอื้อมออกมาหาเธอ เธอวิ่งหาทางออก แต่เสียงฝีเท้าเปียกปอนๆตามมาข้างหลัง เสียงของคนที่เดินจากน้ำขึ้นมาบนบก ขณะที่เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เสียงหัวเราะของคนที่จมน้ำตาย พิมพ์รู้ว่าเธอจะไม่ได้ออกจากสระแห่งนี้ไปไหน และเร็วๆนี้ เธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของน้ำเขียวขุ่นในสระที่ไม่มีใครมาเยี่ยม